สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผม Ronnarit Onthong นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาติดตามรับชมทุเรียนมูซานคิงนะครับ ต้นเดิมนะครับที่ผมเคยอัปเดตไปหลายคลิปแล้วนะครับ ต้นนี้เป็นมูซานคิงเสียบข้างนะครับ ดูการเจริญเติบโตของเขานะครับ เร็วมากนะครับ ดูครับ นี่ครับ เร็วครับ ใบก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ นี่ครับ โตเร็วมากนะครับ นี่ครับ สูงก็ประมาณ 60 เซนแล้วนะครับ โตเร็วมากครับ นี่ครับต้องคอยผลิตแขนงออกนะครับ ดูนี่นะครับเป็นแผลที่ผมเสียบข้างไปนะครับ แตกยอดสวยงามมากครับผม ตอนนี้นะครับ กิ่งพื้นเมืองผมจะเลี้ยงไว้ จนเขาโตเลยนะครับ ตอนนี้พี่ใหญ่เขานะครับ ก็เป็นหมอนทองกิ่งข้างนะครับ ก็แตกยอดได้สวยเหมือนกันนะครับ ก็คิดว่าจะไว้ทั้งสองเลยนะครับ ไปเป็นต้นคู่ไปเลยครับ ครับ ดูมดครับ ตัวนี้มดตัวร้ายนะครับ ขนน้ำตาลนะครับ ขนไม่ใช่ขนน้ำตาลนะครับ ขนเพลี้ยขึ้นมานะครับ นี่ครับ ทิ้งร่องรอยไว้นะครับ ก็คือพวกราดำนะครับ นี่ครับยังแตกไม่สุดนะครับ ยอดนะครับ แต่ใบค่อนข้างที่จะไม่เข้มนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงฝนตกหนักนะครับ อากาศปิดหลายวันแล้วนะครับ เป็นอาทิตย์ครับ ต้นทุเรียนก็ไม่สามารถเปิดปากใบนะครับ ปากใบเขาจะอยู่บริเวณนี้นะครับ เขาไม่สามารถเปิดปากใบรับอาหารได้นะครับ หรือว่าสังเคราะห์แสงได้นะครับ เขาก็กินอาหารภายในใบเก่านะครับ ก็คือใบพี่เลี้ยงของเขาก็คือใบทุเรียนบ้านนะครับ นี่ครับ ดูครับ เขาดึงอาหารนะครับ ไนโตรเจน และก็แมกนีเซียมขึ้นไปเลี้ยงยอดมูซานคิงนะครับ ทำให้ยอดพันธุ์พื้นเมืองของเราซีดเหลืองนะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่าไนโตรเจนกับ แมกนีเซียมเขาสามารถเคลื่อนที่ได้ในพืชนะครับ เขาก็ นี่ครับ เคลื่อนที่ไปนะครับ ไปเลี้ยงยอดมูซานคิงนะครับ ครับคลิปนี้ก็ ฝากติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวจากลาไปก่อน สวัสดีครับ